สวัสดีครับท่านผู้ชมจากเชฟต่างแดนนะครับ ผมมาเก็บผัก ใบฟันสิงโตนะครับ นี่นะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะเอาไปแกง เป็นคล้ายๆแบบแกงผักขี้เหล็กบ้านเรานะครับท่านผู้ชมครับ นี่ฮะเยอะแยะเลยครับขึ้นต้นตามแบบ ธรรมชาตินะครับตาม ทุ่งหญ้าแบบนี้นะครับท่านผู้ชมครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมจากเชฟต่างแดนนะครับ หลังจากที่เราไปเก็บใบฟันสิงโตเสร็จเรียบร้อยนะครับนี่นะครับท่านผู้ชมครับ ผมเอามาหั่นนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะเอาทำ แกงขี้เหล็กใบฟันสิงโตนะครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวผมจะเอาไปลวกก่อนนะครับ สำหรับเครื่องแกงก็จะมีนะครับท่านผู้ชม นี่นะครับเดี๋ยวผมจะโขลกเครื่องแกงด้วย พริกขี้หนูแห้ง กระเทียมหอมแดงครับ กระชายกะปิตะไคร้ ข่า ผมไม่มีผิวมะกรูดผมจะใช้ใบมะกรูดนะครับ วันนี้ผมจะมาแกงขี้เหล็ก ใส่หมูนะครับเดี๋ยวผมจะเอาหมูไปรวนก่อนนะครับท่านผู้ชม แล้วก็มีกะทินะครับ ปรุงรสชาติด้วยเกลือน้ำปลานะครับ โปรดติดตามชมนะครับ แล้วก็จะมีพริกไทยด้วยนะครับท่านผู้ชม ครับน้ำเดือดแล้วนะครับตอนนี้เรา ใส่ใบฟันสิงโตเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปล้างน้ำแล้วก็บีบเอาแต่ ใบฟันสิงโตนะครับ ลวกเสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวผมล้างแล้วก็เสร็จแล้วผมจะบีบเอาแต่ ใบ นะครับ ตอนนี้เรามาตำ เครื่องแกงนะครับผมใส่ทั้งหมดรวมกันเลยนะครับ ครับขั้นตอนการแกงนะครับหลังจากที่เราโขลกพริกเรียบร้อยนะครับผมใส่น้ำมันนิดหน่อยนะครับ เสร็จแล้วผมจะคั่วพริกก่อนนะครับท่านผู้ชม คั่วเครื่องแกงให้หอมนะครับ เสร็จแล้วผมจะใส่หมู ตามไปเลยนะครับเพื่อคั่วพริกแกงกับหมู หอมครับ นะครับผมใส่หมูเลยนะครับ หอมหอมมากเลย พอหมูได้ที่เสร็จเรียบร้อย ผมใส่กะทิเลยนะครับท่านผู้ชมครับ นะครับ ใส่กะทิเสร็จเรียบร้อยผมมีน้ำล้างครกนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่น้ำล้างครกไปด้วย จากที่เราโขลกพริกเมื่อกี้นะฮะ ใส่ไปเลย หลังจาก เครื่องแกงเดือดนะครับ เราใส่ใบฟันสิงโตเลยครับ ใส่ไปเลยครับ สีสัน ออกมาเป็น สีแกงขี้เหล็กหรือเปล่าฮะท่านผู้ชม เราตั้งเขาให้สุกก่อนนะครับเดี๋ยวเสร็จแล้วเรามาปรุงรสชาตินะครับท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมครับหลังจาก แกงขี้เหล็กฟันสิงโตเราใกล้จะสุกนะฮะเดี๋ยวผมปรุงรสชาติเลยนะครับเพราะว่าใบขี้เหล็กหรือว่าใบฟันสิงโตนี่รสชาติคล้ายๆกันนะครับใบฟันสิงโตนี่จะออกมารสชาติออกจากขมนิดหน่อยนะครับ ผมจะใส่เกลือนิดหน่อยนะครับท่านผู้ชมนี่นะครับ เสร็จแล้วก็น้ำปลาครับ 2 ช้อนพอ ท่านผู้ชมชอบใส่ ผงชูรสก็สามารถใส่ได้นะครับ หรือว่าคนอนะฮะ ชิมดูก่อนนะครับ อร่อยครับ แต่ว่าผมจะใส่น้ำตาลนิดหน่อยนะครับท่านผู้ชม แทนผงชูรสนะครับใช้น้ำตาลนิดหน่อย เดี๋ยวเราตั้งเขาอีกนิดหนึ่งนะครับให้สุกได้ที่นะครับ เสร็จแล้วเรามาใส่ถ้วยชิมดูนะครับว่าจะอร่อยขนาดไหนนะครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับหลังจากที่ผมแกง ขี้เหล็ก ใบ เขี้ยวสิงโตเสร็จเรียบร้อยนะครับนี่นะครับ ผมมาชิมดูนะครับว่าจะอร่อยขนาดไหนครับจะเหมือนผักขี้เหล็กทางบ้านเราหรือเปล่านะครับ วันนี้ผมแกงใส่หมูนะครับ หรือว่าท่านผู้ชมใส่ปลาแห้งก็ได้นะครับอร่อยนะครับนี่นะครับท่านผู้ชมชิมดูนะครับ
มีความขมก่อน ขมเหมือนผักขี้เหล็กบ้านเราอ่ะ
คือได้รสชาติแบบเหมือนปลา ผักขี้เหล็กนะครับไม่ใช่ปลา เหมือนผักขี้เหล็กทางบ้านเราเนี่ยนะครับมีรสชาติขมนิดหน่อยนะครับ แล้วก็อร่อยครับท่านผู้ชมไม่น่าเชื่อว่า ต่างประเทศ
จะมี
จะมีแบบนี้นะครับว่าให้เราได้ชิมได้อะไรเหมือนแกงขี้เหล็กทางบ้านเราเลยนะครับท่านผู้ชมครับ
ปีต่อไป ไม่ต้อง
นี่นะครับ
หาซื้อให้ยากแล้วผักขี้เหล็กอะเข้าหน้าร้อนมาปุ๊บเดี๋ยวไปหาเก็บ เอาตามตีนเขาตามนี่ได้มาทำแกงขี้เหล็กแล้วโอ้โห ดูคลิป
อร่อยมากครับท่านผู้ชม จากที่ไปเก็บมานะครับเอามาแกง
ตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วแล้วนะ
เหมือนแกงขี้เหล็กทางบ้านเราเลยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ
ถึง
รสชาติ
มันขมอมลมแต่นะตอนแรกกินหีบหน้ามันยังมาขมพอมากินใบมันแล้วมันยัง
ขม เนาะ